สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ LifeinMFU นะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปกินเที่ยวและเปรี้ยวรอบมอเลยค่ะ แต่ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ พี่ชื่อมอสนะคะจักรินเท้ามา มาจากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง ตอนนี้ชั้นปีที่ สาม แล้วค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะ พี่มอสเนี่ยได้รับภารกิจจากทางมหาลัย ให้พาน้องๆปีหนึ่งเนี่ยไปรู้จักกับสถานที่กินแบบจุกๆในมอนะคะ แล้วน้องๆจะได้เข้าใจว่าทำไมจากอย่างนี้ ถึงเป็นอย่างนี้ได้นะคะ ขอเปิดตัวน้องปีหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเนทนะคะ มาจากสำนักวิชานิติศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออาร์ตนะครับมาจากสำนักวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
น้องๆรู้ไหมคะว่าตรงเนี้ยตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยเรียกว่าตึกอะไรหรือศูนย์อาหารอะไรคะรู้จักกันไหมเอ่ย
รู้จักค่ะ
รู้จักครับ
ค่ะ เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
ศูนย์อาหารปีหนึ่งค่ะ
ศูนย์อาหาร ดีหนึ่งนะคะน้องๆรู้ไหมคะว่าศูนย์อาหาร
ศูนย์อาหารดีหนึ่งครับ
ดี หนึ่งเนี่ยนอกจากจะเป็นศูนย์อาหารที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของมหาลัยแล้วนะคะ ยังเป็นศูนย์อาหาร
อืม
แรกที่ถูกสร้างขึ้นของทางมหาลัยเลยนะคะ เด็กๆค่ะเด็กๆ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าปกติแล้วเนี่ยศูนย์อาหารของมอเราเนี่ยใช้วิธีแบบไหนนะคะ ในการจ่ายค่าอาหารนั่นเองนะคะ โดยที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า
ได้ครับ
cashless society ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งโรงอาหารมอเราเนี่ยใช้วิธีเป็น cashless canteen นะคะ เดี๋ยวพี่จะพามาดูว่าจริง
อ๋อ
ๆ แล้วเนี่ย cashless canteen ของมอเราเนี่ยวิธีในการจ่ายเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ น้องๆ คะ เดี๋ยวพี่ขอแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะสำหรับน้องๆ ที่ได้บัตรนักศึกษามาแล้วเนาะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ บัตรนักศึกษาเนี่ยใช้เติมยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาทำให้ดูเนาะ ถ้าเรามาที่ ดี หนึ่ง เนี่ยเราก็จะเห็นตู้แบบนี้เลยนะคะ อยู่ มีประมาณ สอง ตู้นะคะ ทุกคนสังเกตดีๆนะ มีตู้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะคะ หรือมีวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ที่ทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ เพราะทุกคนมีโทรศัพท์มือถือในมือกันทุกคนใช่ไหมคะ
ทำยังไงครับพี่
ก็คือเราใช้เพียงแอป Mobile Banking นะคะ แล้วก็สแกนไปที่หน้าร้านทุกร้าน ก็สามารถจ่ายเงินค่าอาหารได้เหมือนกันเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ตึก M Square นั่นเองค่ะ โดยที่ตึกนี้นะคะ นอกจากจะสวยงามแบบนี้แล้วนะคะ ตึกนี้เรายังใช้เป็นตึกสำหรับเป็นห้องเรียนห้องประชุมกันด้วยนะคะ ทุกคนและสิ่งสำคัญเลยนะคะ ตึกนี้นะคะยังรวบรวมความสะดวกสบายไว้ให้ทุกคนเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะ แล้วก็ยังมีร้านแว่นนะคะ มีคาเฟ่ด้วยนะทุกคน มีธนาคาร มีตู้ เอ ที เอ็ม ให้ไปกดตังค์กดตังค์กันด้วยนะ และมีศูนย์อาหารนะคะ ทุกคนสามารถลงไปรับประทานข้าวข้างล่างได้นะ ทุกคนจะมีลิฟต์ลงไปนะ แล้วก็ที่นี่นะคะยังมีศูนย์หนังสือจากทางมหาลัยนะคะ ทุกคนสามารถไปช้อปปิ้งอุปกรณ์การศึกษาได้เลยนะคะ และตึก M Square เนี่ยนะคะยังถูกแบ่งออกเป็น สาม โซนหลักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซน I Park L Park และ E Park นะคะทุกคน และทุกๆวันพุธและวันศุกร์นะทุกคนที่ตึก M Square เนี่ย ยังมีกาดนัดหรือที่เราเรียกว่าตลาดนัดนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินชมกันด้วยนะทุกคน มากันค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มากันที่ร้านศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า M Store นั่นเองค่ะ โดยที่บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีสินค้าจากทางมหาลัยขายกันเพียบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสตาร์น้องนะคะ มาซื้อที่นี่ได้เหมือนกันนะทุกคน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ตึกที่พี่ใช้เรียนประจำเลยนะคะ ซึ่งนี่ก็คือตึก อี สอง นั่นเอง เวลาพี่เรียนเสร็จเนี่ยก็ลงมากินอาหารที่นี่ประจำเลยนะคะ ซึ่งสองเมนูหลักวางอยู่บนโต๊ะแล้วนะคะ น้องๆรู้ไหมคะมันคืออะไร
น้ำยาขนมจีนหรือ
น้ำยาขนมจีนอีหยังหนูเบิงตัวนี้
กับบ้านหนูเอิญจังสี่น่ะ
บอแมนจ้า อันนี้เขาจะเอาเอิญว่าน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวเป็นอาหารเหนือ
อ๋อน้ำเงี้ยว
ส่วนอันนี้เรียกว่าข้าวซอยไก่จ้าหนู
ข้าวซอยนี่แบบเอาข้าวมาซอยใช่ไหม
บอหูฉันว่าแม่คนเหนือฉันจะเป็นหูที่มันเฮ็ดจังใดอยากหูก็ไป search Google เอาจ้ะซัมนี่มีให้กินก็กินซัมนี่ ขอบคุณน้ำดื่มลานดาวด้วยค่ะ
น้ำดื่มลานดาว ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราอยู่กันที่บริเวณโซนหอลำดวนนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเรียกว่าร้าน Under the Tree นั่นเอง อากาศร่มรื่น แล้วก็บรรยากาศภายในร้านเนี่ยอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ทุกคน ถ้าอยู่โซนลำดวนนะ แนะนำเลยใกล้ๆเองแค่เดินออกจากหอมานิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะ แต่ถ้าน้องๆโซนหอ F อาจจะต้องนั่งรถเจมมาหน่อยเนาะ ที่พี่เคยบอกไปไว้ว่าทุกวันพุธและวันศุกร์นะคะ จะมีกาดในมอนะคะ ที่บริเวณตึก M Square นะคะเด็กๆ ใครที่อยู่โซนลำดวนนะคะ สามารถนั่งรถเจมคาร์นะคะ มาลงที่ตึก M Square แล้วเดินช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ ส่วนน้องหอ F นะ ใกล้หน่อยนะคะ สามารถเดินมาที่ M Square ได้เลยนะ และวันนี้นะคะพี่จะพาไปช้อปปิ้งของกินกันจุกๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะ คนที่มาเดินกาดอย่าลืมพกถุงผ้ามากันด้วยนะ รักโลกกันด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่ขอลาไปนะคะ ด้วยการพาน้องๆนะช้อปปิ้งของกินจุกๆเลยนะคะ ทุกคนและ อี พี หน้านะคะพี่จะพาไปกินเที่ยวที่ไหนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ วันนี้ขอลาไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย